วันนี้ TopTalk จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเมืองลอยน้ำแห่งแรกของโลก ว้าว อยากลองมาดูกันแล้วใช่ไหม งั้นเราไปชมกันเลย ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา สถาปนิกและวิศวกรจำนวนมาก ได้พูดคุยถกเถียงกันถึงการสร้างเมืองลอยน้ำแห่งนี้ขึ้น แต่ปรากฏว่าการนำแนวคิดในจินตนาการมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ยาก โดยรัฐบาลท้องถิ่นแต่ละที่เองก็ไม่เต็มใจที่จะลงทุนกับไอเดียที่ทะเยอทะยานนี้สักเท่าไหร่ แต่แล้วในที่สุดเมืองปูซานเกาหลีใต้ได้ตัดสินใจให้โครงการนี้เกิดขึ้นได้จริง โดยร่วมมือกับผู้ออกแบบโครงการอย่าง OCEANIX และโครงการตั้งถิ่นฐานมนุษย์แห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น Habitat จากรายงานระบุว่าเมืองลอยน้ำแห่งนี้จะครอบคลุมพื้นที่กว่า สี่ร้อยหกสิบเก้า ไร่ รองรับผู้อยู่อาศัยได้มากถึง หนึ่งหมื่น คน โดยจะประกอบไปด้วยเกาะรูปทรงหกเหลี่ยมจำนวนมาก แต่ละเกาะจะกินพื้นที่ราว สิบสองจุดห้า ไร่ มีชุมชนอาศัยอยู่ประมาณ สามร้อย คน และเกาะเล็กๆดังกล่าวจะถูกจัดวางให้อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม โดยจะแบ่งเป็นกลุ่มละหกเกาะอาศัยรอบๆท่าเรือกลาง ซึ่งจะเกิดเป็นหมู่บ้านที่มีประชากรมากถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คน เมืองลอยน้ำแห่งนี้จะได้รับการออกแบบให้เติบโต เปลี่ยนแปลง และปรับตัวได้ตามกาลเวลา โดยเริ่มพัฒนาจากย่านชุมชนสู่หมู่บ้าน และขยับขยายไปยังเมือง ซึ่งการออกแบบแผนและการขยับขยายเมืองลอยน้ำนั้น ยังไม่ถูกเปิดเผยเป็นที่แน่ชัด อิไทมาดามอม ผู้ร่วมก่อตั้ง OCEANIX กล่าวกับสำนักข่าว Insider ว่า มันเพิ่งเกิดขึ้นที่ปูซาน เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับเราในการสร้างผลงานต้นแบบชิ้นนี้ แต่นี่คือบางสิ่งที่เราหวังจะเป็นประโยชน์กับเมืองชายฝั่งทั้งหมดทั่วโลก เนื่องจากชุมชนชายฝั่งกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายอันใหญ่หลวง จากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล เนื่องจากมันเป็นเมืองลอยน้ำ ดังนั้นมันจะลอยสูงขึ้นไปพร้อมๆกับระดับน้ำทะเล ซึ่งมันจะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ ในขณะเดียวกันมันก็ยังสามารถผลิตพลังงาน น้ำจืด และอาหารได้ด้วยระบบภายในเมืองทั้งหมด โดยมีกรงอยู่ใต้เกาะที่จะสามารถใช้เป็นที่เพาะเลี้ยงสัตว์ทะเลได้ สำหรับงบประมาณในการก่อสร้างเมืองลอยน้ำแห่งนี้ คาดว่าอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านเหรียญ หรือประมาณ หกพันหกร้อย ล้านบาท และคาดว่าจะสร้างเสร็จภายในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอาจจะเป็นเวลาที่เราได้เห็นเมืองลอยน้ำแห่งนี้ นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น โดยขณะนี้ OCEANIX ก็กำลังเจรจากับรัฐบาลอื่นๆอีก สิบ แห่ง เกี่ยวกับการสร้างเมืองลอยน้ำ ซึ่งบริษัทของเขาสามารถเสนอแนวทางในการใช้ชีวิตในอุดมคติได้ โดยเฉพาะบริเวณเมืองริมชายฝั่งที่ได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลที่สูงขึ้น นอกจากนี้ OCEANIX ยังบอกในเว็บไซต์ของพวกเขาว่า เมืองลอยน้ำสามารถสร้างสำเร็จรูปได้บนฝั่ง และค่อยลากไปยังจุดสุดท้ายต้องการได้ ซึ่งกระบวนการนี้จะช่วยลดต้นทุนในการก่อสร้างเป็นอย่างมาก และเมื่อรวมกับต้นทุนค่าเช่าพื้นที่ในมหาสมุทรที่ไม่ได้สูงมาก จะทำให้ราคาบ้านบนเกาะแห่งนี้ มีราคาที่จับต้องได้นั่นเอง แล้วคุณผู้ชมล่ะ คิดอย่างไรกับเมืองลอยน้ำแห่งนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ ขอบคุณที่รับชม TopTalk ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ